สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเปิดตัวรายการ The Drama Thailand Season 4 ค่ะ ดิฉันนะคะเจนนี่ ศิรณัฐาวรดา รับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการในซีซั่นนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนคงจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าในซีซั่นนี้มีใครมาเป็นเมนเทอร์บ้าง งั้นเรามาเริ่มกับคนแรกกันเลยนะคะ คนแรกเนี่ยบอกเลยว่าเธอเคยมาเป็นเมนเทอร์ในซีซั่นที่แล้ว และเธอยังทำให้รายการ The Drama Thailand เรตติ้งสูงที่สุดตั้งแต่เคยมีมา และครั้งนี้เธอจะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเมนเทอร์หญิงหญิงธีราพรค่ะ คนต่อมานะคะ เธออยู่ในวงการนี้มานานและมีประสบการณ์มากมายค่ะ และที่สำคัญเนี่ย เธอเคยมาเป็นกรรมการในซีซั่นที่แล้วอีกด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับเมนเทอร์ลินเซ่เมเนเจอร์ค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ เธอมาจากเวทีนางงาม แต่ครั้งนี้เธอจะขอมาลองเวทีนางแบบ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเมนเทอร์มาชีภัทรสุดาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมนเทอร์แต่ละคน
บอกแล้วไงคะ ว่าต้องได้มา ขอบคุณรายการนะคะ ที่ให้หญิงหญิงได้มาอีกครั้ง เอาเป็นว่าไม่ขอพูดอะไรมากค่ะ พูดเหมือนปีที่แล้วเลยว่า ทีมหญิงหญิงปีนี้ มงลงแน่นอนค่ะ
ลินเซ่เนี่ยต้องพูดก่อนเลยว่ารายการเนี้ยมันใหม่สำหรับลินเซ่มาก แต่ด้วยประสบการณ์ของเราที่อยู่ในวงการนี้มายาวนานก็บอกเลยว่าทีมลินเซ่แต่ละคนคือปังมากค่ะ รอดูเลย
สำหรับมาชีนะคะ มาชีก็มีความสุขนะคะที่ได้มาทำหน้าที่ mentor ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้มาชีนะคะ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการแรกที่มาชีได้มาทำเป็น mentor นะคะ ก็ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างเรียกได้ว่าเป็น VTR สุดแซ่บมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Drama Thailand Season 4 นะคะ
The Drama Thailand Season 4 จะไม่มีหญิงได้ไงคะ
ถึงลินเซ่จะมาใหม่ แต่ลินเซ่ก็ไม่เคยกลัวใครนะคะ
ถึงมาชีจะเป็นนางงาม แต่นางแบบมาชีก็เก่งไม่แพ้นางงามนะคะ
ฉันก็จะรอดูนะจ๊ะ ว่าจะไม่ผิดหวังอย่างที่ปากพูดจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ฉีดยาก่อนเข้าสตูหรอคะ
จะมาทำไมคะ กลับบ้านไปเลยนะคะ หรือว่าจะไปบวชชีก็ได้ค่ะ
หนูเคยประกวดรายการ Sim Face Thailand The Next Girl ค่ะ อยู่ที่มิคาเมล่า
พี่คิดว่าน้องยังไม่พร้อมอะค่ะ
กลับบ้านได้เลย
คือถ้าแค่นี้อ่ะบอกเลยว่าสู้คนอื่นไม่ได้
เด็กของพี่ก็เป็นถึงรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ถ้าน้องเลือกทีมผิดชีวิตน้องจะพังไปเลยนะคะ
พี่ไม่อยากมาโอ้อวดความสามารถของตัวเองแบบเหมือนส่ง mentor เขาหรอกนะคะ
หนูขอเลือกทีมพี่หญิงหญิงค่ะ
ว้ายเลิศมาก ขอบคุณมากนะคะ
พี่หญิงมีงูไหมคะขอดูงูหน่อยค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะลาคุณผู้ชมไปนะคะ มีอะไรจะฝากกันไหมคะ mentor แต่ละคน
ยังไงฝากเชียร์ทีมหญิงๆด้วยนะคะ บอกเลยว่าเด็กแต่ละคนน่ะแซ่บมาก แซ่บกว่าปีที่แล้วอีกค่ะ
ฝากเชียร์ทีมมาชีเยอะๆด้วยนะคะ ทีมมาชีปีนี้ต้องเป็น The Winner ในรายการ The Drama Thailand Season 4 แน่นอนค่ะ
ก็ฝากติดตามรายการนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าความแซ่บความสนุกคูณ10คูณ100ไปเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะงานแถลงข่าว The Drama Thailand Season 4 ก็ขอตัวจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันกับรายการ The Drama Thailand Season 4 episode แรก วันที่ 5 กันยายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ